สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 2 จะมานำเสนอ Pharmacy Business Model ค่ะ Situation Analysis ค่ะ โดยร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ที่ย่านบรรทัดทองค่ะ ย่านบรรทัดทองนะคะ เป็นย่านที่รายล้อมไปด้วยห้าง ร้านอาหาร สถานศึกษา ที่พักอาศัย ทำให้มีคนพลุกพล่านทั้งในตอนกลางวันและกลางคืนค่ะ ความต้องการของผู้คนบริเวณนั้นนะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ในช่วงกลางของบรรทัดทอง ทำให้ตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าทั้งตอนกลางวันและกลางคืนค่ะ โดยบริเวณนั้นนะคะ ก็จะมีร้านยาคู่แข่งเป็นร้านยาแฟรนไชส์อยู่ 1 ร้านค่ะ โอกาสนะคะ ร้านเราเปิดปิดนานกว่าร้านอื่นค่ะ และมีสินค้าที่ทันสมัยตามเทรนด์บริการเป็นกันเองทำให้ช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตค่ะ Key Message ของร้านเรานะคะ คือ N&D มียาดีเช้าถึงดึก ทำเลที่ตั้งนะคะ โดยร้านของเราจะตั้งอยู่ในช่วงกลางของบรรทัดทองค่ะ ตรงกรอบสีฟ้าส่วนบนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พลุกพล่านในตอนกลางวันค่ะ เพราะว่าร้านอาหารจะเปิดในตอนกลางวันค่ะ ส่วนสีแดงนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พลุกพล่านในตอนกลางคืนค่ะ ก็ร้านอาหารจะเปิดแล้วก็จะมีคนมาเดินถนนบรรทัดทองกันค่ะ Segment and Target Group นะคะ ช่วงเวลากลางวันกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็จะเป็นผู้สูงอายุและคนที่มาใช้บริการบริเวณนั้นค่ะ กลุ่มเป้าหมายรองนะคะ ก็คือนักศึกษาและคนจีนค่ะ ช่วงเวลากลางคืน กลุ่มเป้าหมายหลักจะคือคนจีน แล้วก็คนที่ใช้ชีวิตในตอนกลางคืนมาเดินถนนบรรทัดทองค่ะ กลุ่มเป้าหมายรองก็คือนักศึกษา คนทำงานในตอนกลางวัน เจ้าของร้านค้าพนักงานค่ะ
ต่อมาครับ Lifestyle of Segment เนี่ย คนทำงานดึกเนี่ยชอบซื้อยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ และของใช้ที่จำเป็นครับ ส่วนคนจีนมีพฤติกรรมที่ชอบซื้อของตามรีวิว ซื้อจำนวนมาก แล้วก็สะดวกรวดเร็วครับ นักศึกษาชอบอะไรที่เป็นโปรโมชั่น ราคาสมเหตุสมผล ผู้สูงอายุชอบการดูแลที่เอาใส่ใจ การบริการที่เป็นกันเองครับ ต่อมาครับความต้องการและความคาดหวังของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยร้านยา N&D ของเราครับ ตั้งใจจะเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงถึงตี 1ครับ แล้วก็มีเภสัชกรประจำร้านครับ มีสินค้าครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมและของใช้สุขภาพครับ และรองรับการชำระเงินแบบดิจิตอลทุกรูปแบบครับ แล้วก็มีจัดมุมบริการตัวเอง แล้วก็มีทั้งภาษาไทย จีน อังกฤษ แล้วก็มีการให้คำปรึกษาออนไลน์ แล้วก็บริการ Grab LINE MAN ด้วยครับ ทางนี้ร้านเราทำเพื่อรองรับของกลุ่มเป้าหมายหลายรูปแบบนั่นเองครับ นี่คือสินค้าอื่นๆที่เรามีครับ เบื้องต้นมีวิตามินอาหารเสริม เวชสำอาง อุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็สมุนไพรใช้ภายนอกครับ N&D ของเราเนี่ยจุดแข็งของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ทำเลที่ตั้งครับเพราะร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่กลางบรรทัดทอง แล้วก็เปิดเช้าถึงดึก มีการรองรับภาษาจีน เราจะเพิ่มยอดขายให้กับร้านด้วยการเพิ่มความสัมพันธ์กับคนในชุมชนครับ แล้วก็อัปเดตสินค้าที่เป็นที่นิยม แต่จุดอ่อนของร้านค้าเราเนี่ยอยู่ที่เราต้นทุนสูงกว่าร้านอื่นๆ แล้วก็ต้องระวังเรื่องค่านิยมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วยครับ อันนี้คือร้านทำเลคู่แข่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าร้านทำเลคู่แข่งเนี่ยจะห่างจากเราไปประมาณ 1 ซอยนะครับ ต่อมาครับการวิเคราะห์คู่แข่งเบื้องต้นครับ ร้าน B&W เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยคือราคาสินค้าที่แข็งกว่า แล้วก็เปิดมานานกว่าจนคนในพื้นที่เนี่ยเริ่มคุ้นเคยและเริ่มรู้จักครับ ส่วนจุดอ่อนของเขาเนี่ยคือระยะเวลาเปิดร้านที่เขาได้ปิดร้านเร็วกว่าเราครับ แล้วก็จุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือการไม่ทำการตลาด
ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจนะคะ จะคิดเป็นสินทรัพย์ ก็คือจะมีค่าตกแต่งร้าน 250,000 บาท ค่าโฆษณาและทำการตลาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50,000 บาท ค่าสินค้า 600,000 บาท ค่าอุปกรณ์ 100,000 บาท เงินสด 300,000 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 1,300,000 บาทค่ะ ในส่วนของ Income Level นะคะ ที่เราต้องการก็คือเราต้องการ Transaction Number อยู่ที่ 100 คนต่อวัน ต้องการ Transaction Value อยู่ที่ 150 บาทต่อคนนะคะ ซึ่งก็จะได้ Income อยู่ที่ 15,000 บาทต่อวันค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเดือนแล้วก็จะได้เดือนละ 390,000 บาทค่ะ การทำให้ได้ Income Level ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะมีการทำการโฆษณาโดยที่เภสัชหรือว่าเราเป็นคนยิง ad โฆษณาเองค่ะ โดยยิงผ่านทาง Facebook TikTok หรือ Line ค่ะ แล้วก็การทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ จะทำเป็นส่วนลดสมาชิก 5% โดยสมัครสมาชิกแล้วก็มีการสะสมแต้มผ่านทาง LINE ค่ะ ซึ่งการสะสมแต้มผ่านทาง LINE ก็จะช่วยในการเข้าถึงโฆษณาทาง LINE ร่วมด้วยค่ะ การขายช่องทางออนไลน์ค่ะ เราก็จะลงสินค้าที่สามารถขายได้ตามกฎหมายในช่องทาง Grab ค่ะ การให้คำปรึกษาก็จะมีเภสัชกรให้บริการตลอดเวลาเปิดถึงปิดร้านค่ะ การบริการอื่นๆ เราก็จะให้การบริการด้วยความสะดวกรวดเร็ว โดยที่มีพนักงานเพียงพอต่อการรับลูกค้าค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะ เราจะเริ่มได้ transaction number แล้วก็ transaction value ตามเป้าหมายที่ต้องการในเดือนที่ 7 ค่ะ และในเดือนที่ 8 นะคะ เราจะเริ่มได้กำไร ซึ่งเราจะได้กำไรเดือนละ 8,500 บาทค่ะ โดยจะมีการขาดทุนสะสมอยู่ที่ 541,000 บาทค่ะ แต่เมื่อเปิดถึงเดือน 12 นะคะ จะได้กำไรเดือนละ 92,200 บาทค่ะ ทำให้เหลือการขาดทุนสะสมอยู่ที่ 369,300 บาทค่ะ ซึ่งหากสามารถทำยอดได้เหมือนเดือน 12 นะคะ ก็จะสามารถคืนทุนได้ภายใน 4 เดือนข้างหน้าค่ะ บทสรุปของร้านเรานะคะ คือร้านเราจะเปิดร้านยาแบบขายปลีกในย่านบรรทัดทอง และในอนาคตก็อาจจะพัฒนาเป็นร้านขายส่งค่ะ ซึ่งในเวลาเปิดให้บริการนะคะ คือ 7 โมงเช้าถึงตีหนึ่ง โดยกลุ่มลูกค้าหลักของเราคือนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เมื่อเปิดร้านยาได้ 1 ปี 4 เดือนจะทำให้ได้ทุนคืนมาค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังและหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ